เขาเขาแบบว่าถึงใจจริง
แต่ดีจังเลย
จะได้เหลือน้อยลง อะไรอะไรที่มันคลาคาซังเรานี่นะไขกุญแจนะ กึดเดียวกึดเดียวกึดเดียวเชือกเส้นยาวๆแล้วของเหลือเหมือนนี้นะ infinity เลยอ่ะแล้ว ปลายหางเนี่ย มันมันสมมติว่าเชือกยาวๆเส้นหนึ่งอ่ะ
ก็แบบว่าพยายามสะสม
แล้วมีปลายแล้ว
แบบว่าแบบจะได้มันออกหลังด้วย
แล้วพอผูกเนี่ย ไอ้สี่สามตอนนี้นับเดือน ได้กี่เดือนแล้วกรกฎาสิงหากันยาตุลา